ดูกัน วันนี้มีรายงานพิเศษให้อาจารย์ดู
ครับขอดูหน่อยเถอะ
นางอองซานซูจีผู้นำการเรียกร้องประชาธิปไตยในพม่าเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพได้รับการปล่อยตัวภายหลังถูกกักขังอยู่ในบ้านพักเป็นระยะเวลายาวนาน ทักษิณชินวัตรก็ฉวยโอกาสออกแถลงการโยงกรณีของอองซานซูจีเข้าสู่วาระทางการเมืองของตนเองอย่างไม่กระดากอาย ทักษิณชินวัตรกับอองซานซูจีเปรียบเทียบกันได้หรือไม่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ประชาชนพม่าไม่พอใจระบอบเนวินอดีตผู้นำเผด็จการทหารพม่า มีการชุมนุมประท้วงนำมาซึ่งการใช้กำลังเข่นฆ่าประชาชน แล้วอองซานซูจีก็แสดงบทบาทยืนหยัดเคียงข้างประชาชนเป็นจุดเริ่มต้นกิจกรรมทางการเมืองของนางซูจีโดยหลังจากนั้นได้ร่วมจัดตั้งพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย และได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรค ตรงกันข้ามกับทักษิณอย่างสิ้นเชิงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประชาชนไทยเดือดร้อนจากการลอยตัวค่าเงินบาทโดยรัฐบาลพลเอกชวลิตท่ามกลางข้อครหาว่าทักษิณมีส่วนรับรู้ข้อมูลลับทำให้ได้ผลประโยชน์ส่วนตัวบนความพินาศของเศรษฐกิจไทยในช่วงนั้น และไม่เคยแสดงบทบาทยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องคนไทยเลยแม้แต่น้อย สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทักษิณได้จัดตั้งพรรคไทยรักไทยใช้เงินเป็นเครื่องมือซื้อความจงรักภักดีจากนักการเมืองพรรคต่างๆดึงดูดเข้ามาสนับสนุนตนเองเป็นหัวหน้าพรรคและหลังจากนั้นยังใช้อำนาจรัฐและอำนาจทุนบีบและซื้อพรรคการเมืองขนาดกลางและขนาดเล็กให้ยุบเข้ามารวมกับพรรคไทยรักไทยและสร้างระบอบทักษิณขึ้นมาครอบงำประชาธิปไตยไทย ซูจีไม่มีธุรกิจส่วนตัวไม่เคยวิ่งเต้นเข้าหาเผด็จการทหารพม่าเพื่อให้ตนเองได้รับสัมปทานผูกขาดเพื่อกอบโกยร่ำรวยแต่ทักษิณถึงกับลาออกจากราชการตำรวจเพื่อทำธุรกิจส่วนตัวโดยอาศัยเส้นสายหากินกับหน่วยงานของรัฐ แล้ววิ่งเต้นเข้าหาเผด็จการทหารรสช.จนกระทั่งได้สัมปทานผูกขาดกิจการดาวเทียม และเมื่อมีการปราบปรามประชาชนพฤษภาธมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทักษิณก็ไม่เคยออกมาประท้วงหรือแสดงท่าทีต่อต้านเผด็จการรสช.เลยแม้แต่น้อย ซูจีไม่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เคยอยู่ในอำนาจรัฐแต่เป็นพลเมืองพม่าที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม และเพื่อให้ชาวพม่าได้มีสิทธิเสรีภาพมีส่วนร่วมในทางการเมืองเพราะเหตุนี้รัฐบาลเผด็จการทหารพม่าจึงไม่ต้องการให้ซูจีอยู่ในประเทศพม่าถึงกับเสนอให้หลบหนีออกไปอยู่ต่างแดน ตรงกันข้ามกับทักษิณ ทักษิณเคยเข้าไปมีอำนาจรัฐเป็นถึงนายกรัฐมนตรียึดกุมอำนาจรัฐแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วใช้อำนาจแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตนเองและพวกพ้องควบคู่ไปกับการใช้นโยบายลดแลกแจกแถมและการตลาดการโฆษณาสร้างภาพลักษณ์และบุญคุณทางการเมืองเพื่อให้ตนเองได้รับความนิยมในหมู่ประชาชน วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะรัฐประหาร คมช.ยึดอำนาจทักษิณโดยประกาศเจตนาว่าต้องการหยุดยั้งระบบทักษิณที่ทุจริตโกงกินและสร้างความเสียหายแก่สถาบันหลักของบ้านเมืองคณะทหารของไทยไม่ได้ขับไล่ให้ทักษิณหนีไปอยู่ต่างประเทศแต่ต้องการให้ทักษิณยืนหยัดต่อสู้คดีความตามกระบวนการยุติธรรมและระบบศาลยุติธรรมของประเทศไทย ซึ่งบางคดีก็ปรากฏว่าทักษิณเป็นฝ่ายชนะคดีแต่บางคดีที่ศาลตัดสินให้มีความผิดทักษิณกลับหลบหนีออกนอกประเทศไปเสียเอง ซูจีคือผู้ยืนหยัดต่อสู้เพื่อความถูกต้องเพื่อคนพม่าแต่ทักษิณคือผู้หลบหนีความผิดเพื่อเอาตัวเองรอด ทักษิณชอบอ้างว่าตนเองถูกคดีการเมืองทั้งทั้งที่คดีที่ทักษิณถูกตั้งข้อหาถูกดำเนินคดีหรือถูกศาลพิพากษาไปแล้วนั้นเป็นคดีเผาเมืองคดีโกงกินบ้านเมือง คดีอาญาแผ่นดิน ต่างจากซูจีที่ถูกเล่นงานด้วยข้อหาทางการเมืองหรือคดีการเมืองถึงกับขังไว้ในบ้านเฉยๆดังจะเห็นได้ว่าซูจีไม่เคยปลุกระดมคนพม่าให้ออกไปเผาบ้านเผาเมือง จัดตั้งกองกำลังติดอาวุธชุดดำก่อการร้ายระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า รวมถึงไม่เคยอยู่ในอำนาจรัฐจึงไม่เคยทุจริตโกงกินบ้านเมืองจนถึงวันนี้ซูจีก็ยังถือสัญชาติพม่าและปักหลักเสี่ยงชีวิตเสี่ยงภัย ต่อสู้ทางการเมืองอยู่ในประเทศพม่ามาโดยตลอดแตกต่างจากทักษิณที่พร้อมจะเปลี่ยนสัญชาติตลอดเวลาเร่ร่อนหลบหนีไปเรื่อยๆเพื่อเอาตัวรอดโดยอาศัยเงินจ้างผีโม่แป้งใช้ทีมนักกฎหมายนักเคลื่อนไหวนักการเมือง รับจ้างดำเนินการแทนตนเองที่คอยสั่งการจากต่างแดนก่อให้เกิดความเสียหายทำให้ประเทศชาติบอบช้ำรุนแรง ระหว่างถูกกักขังซูจีได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพตรงข้ามกับทักษิณระหว่างหลบหนีความผิดส่วนตัวและดิ้นรนจะกลับมามีอำนาจรัฐได้มีส่วนร่วมสนับสนุนสั่งการชักจูงหรือบงการกระทั่งเกิดการใช้ความรุนแรงในสังคมไทยถึงกับได้รับการจัดเป็นอันดับโดยสื่อสากลระดับโลกให้ติดอันดับอดีตผู้นำที่เลว ซูจีเป็นผู้หญิงที่ใจเด็ดเดี่ยวเคยแยกทางกับสามีระยะหนึ่งก็เพื่อที่จะได้เดินตามอุดมคติของตนเองต่างจากทักษิณเป็นผู้ชายแต่ประกาศแยกทางกับภรรยาก็เพื่อรักษาผลประโยชน์ในทางกฎหมาย ซูจียอมสูญเสียอิสรภาพของตนเองไม่หลบหนีออกนอกประเทศตามความต้องการของเผด็จการทหารพม่าเพื่อแลกกับโอกาสในการต่อสู้เพื่อสิทธิและเสรีภาพของชาวพม่าทุกคน แต่ทักษิณทำให้ประเทศไทยและคนไทยทั้งประเทศตกอยู่ในความขัดแย้งแตกแยกติดลมความรุนแรงสูญเสียโอกาสเพื่อแลกกับการได้ต่อสู้เพื่อรักษาผลประโยชน์ส่วนตัวของทักษิณเองคนพม่ารักซูจีเพราะซูจีไม่ทิ้งพม่าไม่ยอมออกไปรับรางวัลโนเบลและไม่ออกไปร่วมงานศพของสามีที่อังกฤษ เพราะกลัวจะไม่ได้กลับมาต่อสู้ร่วมกับคนพม่าแต่คนเสื้อแดงหลงทักษิณทั้งๆที่ทักษิณละทิ้งแผ่นดินเอาตัวรอดไม่ยอมกลับมาสู้คดีในศาลยุติธรรมเหมือนคนเสื้อแดง และไม่ยอมกลับเข้ามาแม้แต่ในโอกาสงานศพของญาติสนิทตนเพราะกลัวจะติดคุกไม่ได้ใช้เงิน สุดท้ายขอฝากบทความความบริสุทธิ์ของชายชื่อทักษิณคอลัมน์คนปลายซอยของเปลวสีเงินที่บอกว่า นางอองซานนั้นยอมติดคุก ยี่สิบเอ็ด ปีเพื่อพิสูจน์ประชาธิปไตยแต่ทักษิณล่ะเคยยอมอะไรไหมโดยไหนนี้เอาผ้าสิ้นที่นางอองซานนุ่ง ยี่สิบเอ็ด ปีมาซักผมว่าน้ำซักผ้าสิ้นยังสะอาดกว่าสิ่งที่ทักษิณอ้างว่าผมบริสุทธิ์
โอ้โห